สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักเช่นเคยนะคะพี่น้องทางใกล้ทางไกลต่างประเทศนะคะพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวด้วยนะคะเพื่อนจ๋าที่มารับชมคลิป ของพี่ใจนะคะวันนี้พี่ใจก็จะพามาสรุป5ลาวกันนะคะของวันที่5ก่อนจะไปสรุปเราก็มาฟังคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพื่อนจ๋า โอเคเราก็จะมาเข้าเรื่องสรุปกันเลยนะคะเพื่อนจ๋าสำหรับ ลาวสตาร์นะคะเพื่อนๆรอบแรกนะคะผลที่ออกคือ52062นะคะเพื่อนๆจ๋า มาในชุดรวมนะคะมาชุดรวมตัวเด่นเนาะ นะคะเข้าตัวกลับหมดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า02แล้วก็ นี่ตัวตรงเนาะแล้วก็62นี่เข้าตัวกลับนะคะเพื่อนๆจ๋า ส่วนเด่นวิ่งรูดหลุดนะคะไปเข้าแต่ตัวเด่นเนาะ ส่วนสามัคคีนะคะเพื่อนรอบสามัคคีนะคะรอบ2ทุ่มผลที่ออก54025ค่ะเพื่อนจ๋า40พี่ใจก็ไม่มีแต่ไปอยู่ที่ตารางเนาะ นะคะ540ในตารางเข้า2ตัวแต่ว่า4พี่ใจไม่ได้เจาะมาเนาะไม่ได้เจาะ0นะคะมีวิ่งกำลังวันนะคะ แล้วก็25 25แล้วก็ พี่ใจก็กดพี่ใจก็เจาะข้ามอีกแล้วเนาะแต่ว่าอยู่ในได้วิ่งรูดค่ะเพื่อนจ๋า25ได้วิ่งรูดนะ ได้ในวิ่งรูดนะคะถ้าใครจะเอาไปวิ่งรูดตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็ เพราะว่าบางทีตัวเจาะมันก็หยิบมาไม่หมดนะคะเพื่อนจ๋า เนาะอยู่ในได้วิ่งรูดแล้วก็ได้เด่น4นะคะเพื่อนได้เด่น4อันวิ่งรูดเหมือนกันเนาะ สำหรับพี่ใจข้ามไปเป็น41เลยนะคะเพื่อนจ๋า เสร็จแล้วเราก็ไปต่อลาว VIP นะคะลาว VIP ผลที่ออก86608นะคะ86608พี่ใจก็ไม่มี6ไม่มี8นะคะก็หลุดนะคะหลุดทั้ง วิ่งรูดก็หลุดไปด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า ส่วนสามัคคี VIP ค่ะเพื่อนๆจ๋าผลที่ออก34453 344ก็จะอยู่ในตัวรูดเนาะทุกวันพี่ใจจะวางเบิ้ลให้เนาะวันนี้ไม่ได้วางให้เลยเพื่อนๆจ๋า มาเบิ้ล4ก็คือมาในวิ่งตัวเด่น4เนาะ แล้วก็5335มาในตัวกลับนะคะเด่น3ชุดรวมนะอันนี้ชุดรวมนะคะ เพราะว่าบางคนก็จะใช้ชุดรวมนะคะบางคนก็จะใช้วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดก็ไม่เข้านะคะ วันนี้วิ่งรูดหลุดไป3รอบแล้วโอเคไปต่อมีเข้า มีหลุดเนาะพี่น้องเนาะไม่ว่ากันนะคะเพื่อนวันไหนมาก็มานะคะ ลาวสตาร์ VIP นะคะผลที่ออก68427นะคะ84ก็มาจะนาในตัว48นะเพื่อน นะคะมาในตัว48ตัวกลับเนาะอันนี้ก็คือในชุดรวมตัวกลับนะคะ อันนี้ในชุดรวมตัวกลับแล้วก็27มาใน ตัวเด่นวิ่งรูดด้วยค่ะตรงๆนะคะตัววางให้แต่ว่าไม่ได้ติ๊กให้เนาะ27นะคะ8นี่คือก็มาวิ่งรูดด้วยนะคะมาวิ่งรูดแล้วก็มาตัวกลับด้วยนะคะเพื่อนจ๋า ถ้าจะดูตัว8ตัวนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าไม่มี4ข้างบนนะคะโอเคค่ะเพื่อนจ๋า สำหรับวันนี้ก็มีได้วิ่งรูดนะคะได้วิ่งรูดของ รอบสามัคคีกับสตาร์วีก็เข้าทั้ง2และ8นะคะเพื่อนจ๋า เนาะเพราะว่าพี่ใจพูดประจำว่า3กับ8เนี่ยคือ ก็ต้องเอาไปด้วยกันนะคะเพื่อนจ๋า โอเคเราก็ไปต่อของวันที่6กันเลยวันที่6พี่ใจก็ให้เด่นที่130นะคะอย่าลืมนะคะ3กับ8ของพี่ใจนะคะเขาต้องไปคู่กันนะคะแล้วพี่ใจก็วางตัวเจาะ นะคะตัวเจาะตัว เด่นไว้ให้ด้วยนะ อย่าลืม38นะ38พี่ใจไม่ได้ลงด้วยสิ จะไปลง38ทำไมไปลง86นะเพื่อนต้องเป็น38ด้วยนะคะ เพื่อนแล้วก็ ตัวสำหรับตัวเลขวิ่งกำลังวันก็2 3 4นะคะอันนี้ก็แยกเด่นวิ่งรูดเนาะสำหรับใครสายวิ่งสายรูดที่จะ ต้องการวิ่งรูดหรือ ใครต้องการจะเปรียบเทียบกับชุดนะคะจัดชุดให้คือชุดรวมอันนี้เป็นชุดรวมแล้วก็เปรียบเทียบใส่ตัวนี้ได้นะคะเพื่อนจะถ้าใครจะจัดเป็นชุดเนาะ แต่พี่ใจเน้นรูดนะคะเน้นรูดนะคะจะปลอดภัย มาก็มาได้เด้งนะคะถ้าหลุดก็คือหลุดนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะใช้วิจารณญาณของท่านนะคะ พี่ใจก็แค่เป็นเพียงแนวทางให้เท่านั้นนะคะเพื่อจะเป็นแนวทางให้เท่านั้นให้ท่านตัดสินใจเอาเองนะคะพี่ใจก็ลงให้ฟรีเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ กดใช้กดแลทุก love ทุกไลค์ทุก Subscribe นะคะขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกวันและตลอดไปค่ะสวัสดีค่ะ